สวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องหงมาดูอควาเรียม S.E.A. Aquarium ที่สิงคโปร์นะคะ ก็เป็นอควาเรียมที่ใหญ่มากเลย นี่วันนี้ไปดูกัน เตรียมพร้อมไหม ไปค่ะ ตอนแรกก็จะเป็นอุโมงค์ของปลาเยอะมากเลยนะ อุโมงค์นี้ชอบถ่ายรูปนะ แนะนำว่าถ้ามาที่นี่ห้ามเปิดแฟลชนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้น้องปลา น้องสัตว์เลี้ยงที่นี่มีปัญหากับสายตาได้ เพราะเขาอยู่ทะเลน้ำลึก นี่ตื่นตาตื่นใจมาก นี่นะคะ ก็เป็นอุโมงค์น้องเห็นอะไรในนี้คะ
ก้อนหิน
เห็นก็เห็นแต่คนเยอะหนูไม่กลัวหรอ ไม่กลัวเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแผนภาพทั้งหมดนะคะ แล้วก็เราก็ต้องแอบดูน้องกันนี่
เห็นไหมอยู่ข้างหลัง เคลื่อนที่ ปลาไหลปลาไหลปลาไหลหมดเลยหรือเปล่า
ปลาไหลลูกโอ้ ออกมาแล้วนี่นะทุกคน
มันคล้ายๆปลาไหลลอยฟ้าในเกมเลย
จริงเหรอ โอ้โห มันตัวอ้วนไหมหนูกลัวไหม หนูไม่กลัวเลย
มันเหมือนงู
มันเขาห้ามเคาะกระจกนะแต่ชี้ได้ นี่นะคะ ก็จะมีข้อมูลบอกไว้นี่ Coral Ray E E E L เราก็เขียนหอยเล่นนะไปดู อยู่ตรงไหน โอ้ นี่สวยมาก นี่คืออะไร หนูซื้อกลับมาด้วยนี่
ไฟ
ใช่ไหม แมงกะพรุนไหมแมงกะพรุนนี่ค่ะ
ไม่หนูซื้อ
ทำไมคะ โอ้โหน้องหกดูหน่อยเร็ว
สวย
โอ้ปลาหมึก
เป็นบุญตา
มากนะ
ดูซื้อปลาหมึกกลับมา
นี่สวยมากนะคะเป็นไฮไลท์เลยมั้ง
ได้ปลาหมึก
เพราะว่ามีหลายตู้หลายแทงแล้วก็มีงานวิจัยที่แบบทำเรื่องอันนี้โดยเฉพาะ เลย นะคะ สวยมาก
จะเอาให้ครูพิดาดูว่าน้องหงมาดูวันนี้
ก็เป็นเมดูซ่ามีหลายแบบเลย มีประมาณ 3-5 ตู้ด้วยนะ อันเนี้ยเป็น Sea Jelly ค่ะ โอ้ นี่ก็จะมีวัฏจักรให้เราดูด้วยว่า
ปอ
มันเริ่มต้นเป็นยังไง
ค่ะ
เป็นช่วง polar cap เป็นช่วงอะไร ก็เหมาะสำหรับการเรียนรู้เด็กๆนะคะ
ใช่
อาจจะโตหน่อย 5 ขวบยังงงๆอยู่
วันนี้ปลาหมึกปกติเหรอ
นี่ไม่ใช่ปลาหมึกแมงกะพรุน โอ้ยเธอ มันคนละอันกัน นี่นะ 5 ขวบยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะโอ้โห
อันนี้ก็ปลาหมึกใช่ไหม
เมดูซ่าไม่ใช่ปลาหมึก
ลืมไปเลยว่าจะรีวิวว่ามาที่นี่ต้องใช้อะไรบ้างจะให้แบบที่ไหน
ทำไมคุณคิดว่ามันเป็นปลาหมึกคะ
ก็มันคล้ายๆ
เหมือนกันเดะอันนี้ก็เป็นเหมือนกัน โอ้โห นี่คุณมาซื้อของที่ระลึกนะคะ ทุกปี ปีที่แล้วเราไปพารากอนมา
เลือกสักอันนึงเก็บไปใส่ที่เดิม
2 ปีปีนี้แล้วก็ขยับมาสิงคโปร์เพื่อจะมาดูอควาเรียมนี่แหละค่ะ สุดท้ายคุณได้แล้วค่ะปลาหมึกแรนโบว์นะคะ
ปลาหมึก
ก็เราช่วยอุดหนุน
ตอนแรกผมว่าไม่ชอบเรนโบว์แต่ว่าเอาเรนโบว์
โอ้โห นั่นสิ ช่วยอุดหนุนพิพิธภัณฑ์ museum เพราะว่า museum พวกนี้ค่ะ มันใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากในการดูแลน้องๆนะคะ แล้วก็มีป๊อปคอร์นด้วย ก็ไปซื้อมา มานั่งดูอะไร อควาเรียมที่ใหญ่ มาก
ใหญ่จังเลย
นี่มาดูพี่ดำน้ำล้างตู้อควาเรียม โอ้ไปดู shark ดูเห็น shark ยัง
หนูคิดว่าไม่ได้รักดูนะเก็บมันนั้นอะ
เก็บอึเก็บอึปลา
เก็บที่น้องถ่ายมาไง
อ๋อ นี่ก็เป็น Aquarist Lab นะคะ เป็นแบบแลบสำหรับที่ไว้เพาะเลี้ยงน้องเมดูซ่า น้องอะไรพวกนี้ค่ะโชโล
ใช่ไม่ใช่ค่ะ
แมงกะพรุนนะไม่ใช่ปลาหมึกเธอ ก็เดินวนไป3รอบนะคะ
เดิน ไปแล้วก็ไปเจอปลาหมึกหรอ
ไม่มีปลาหมึก <laughs> นี่ก็ชอบปลาหมึกมากนะ
บ๊ายบายค่ะ
ไม่รู้ว่าติดจากไหนก็จะเป็นน้องๆ